งอีก
มองชอบไม่เห็น
สุดท้ายก็คือติดเดียว นั่งได้แปด นั้นมาเท่าไหร่ นะเวลาเขาเปรียบเนี่ยสำนวนในทางศาสนาพุทธถึงจะบอกว่ายกตัวอย่างอินเดีย ฮินดู รามพุทธอะไร กับเทียบของฝรั่งแล้วไปคนละเรื่อง นะเพราะว่าในความเจริญเนี่ย ทางนี้เจริญมาก่อน นะฝรั่งนี่เป็นฝรั่งที่
เสียงเสียง
หัวต่อต้านแล้วหนีไปอยู่อเมริกา เห็นไหมไอ้ที่ฝรั่งที่หนีไปอเมริกาเนี่ยถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์นะเราจะพบว่าไง มันหนีกฎหมายจากยุโรปแล้วไปแสวงหาดินแดนเสรี พวกนี้ก็คือพวกหนีออกนอกประเทศนะพูดง่ายๆมีความเป็นจริง นี่มาดู ในศาสตร์ที่ว่าในการหาความรู้ตัวนี้ที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับ มันก็มีคำถามว่าสิ่งที่เป็นจริงนี่คืออะไร ในสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่สี่ห้าตัวอยู่คำถาม คำถามที่หนึ่งก็คือ conception ในเรื่องของ นี่จะฉายให้ขี้เกียจมานั่งแปลว่า ถูกไหม
อืมจ้ะ